และออกแขกสู่หน้าเวทีศิลปินข้างในถ้าพร้อมเรียนเชิญนะครับ และก็ทำการแสดงวันนี้ไม่มีร้องเพลงนะครับจะมีก็ร้องอยู่ในเรื่องนะครับหรือถ้าเรื่องจบก่อนก็อาจจะมีแถมให้นะครับถ้ายังไม่ถึงเวลาหรือจะเลยเวลายังไม่แน่นะครับเพราะลิเกชุดนี้เราเล่นไม่แน่นอนนะครับรวมดาวลิเกเด็กจะนานก็นานจะไวก็ไวนะครับ ฝากไปด้วยนะครับกับสองศิลปิน นี่นะครับศิษย์ของอาจารย์เต้ยนะครับหรืออาจารย์รักชาติ แห่งโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ตอนนี้นะครับกำลังเป็นดาวโรงเรียนอยู่ ต้องไปไล่ลำในหลายสถานที่งานบุญงานบวช นะครับ นี่คือการฝึกหัด ท่านผู้ชมอย่าแปลกใจนะครับ ว่าทำไมหน้าตาเขาเหมือนกัน เอ๊ะลำก็ยังเหมือนกัน น่าสงสัยซะยิ่งนักแต่บางคนไม่ยิ้มอีกคนยิ้ม ชักจะเริ่มยิ้มสองคนแล้ว พรุ่งนี้ชมรวมลิเกชัยนาท สิบหกชมสิงห์สวายนะครับตลกจริงจังนะครับและก็ฟังเทศจากพระครูวาทีพัชรโสพลหรือพระอาจารย์ราชันสามธรรมาสนะครับสิบเจ็ดชมรมลิเกพิษณุโลกและอุตรดิตถ์ วันนี้รวมดาวลิเกเด็กนี่เป็นตัวแทนนะครับตามธรรมดาคิวของชมรมลิเกอุตรดิตถ์ แต่อุตรดิตถ์มารวมทัพกับพิษณุโลกมาคืนเดียวกันไม่เป็นไรครับ เราต้องจัดเตรียมสำรอง คนละห้าพวงขอบคุณในรางวัลให้ได้ตลอดนะครับท่านจะคอมเมนต์ให้ศิลปินคนหนึ่งคนใด นะครับตอนนี้ อ๋อขอบคุณน้องอ๊อฟนะครับแห่งพิษณุโลกขายปลาขอให้ขายดีขายดี ขอให้มีความสุข น้องอ๊อฟชัยชนะนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมวันนี้ชมพระเอกดารารับเชิญพระเอกน้องเน็ตภานุวัฒน์เสียงดูเวา พระเอกน้องไนท์กฤษดาพระเอกไอ้ดำอาลาดินครับ สาธิตจันทาฉายาอัศวินเสียงหวานหรือสันติสองเดี๋ยวดูการแสดง พบกับพระเอกน้องพัฒน์ศิริยาพระเอกน้องสัญโย เดี๋ยวพบกับหลายๆศิลปินนะครับของรวมดาวลิเกเด็กชุดนี้ พบกับซุปตานะครับน้องเอ็นดูเล่นลิเกก็ดีตีระนาดก็ได้ สุดยอดร้องเพลงก็เพราะ
นี่แหละครับพี่น้องเป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะครับนี่ ดูการไล่ลำอ่อนช้อยสวยสดงดงามครับ กระทบเนื้อกระทบตัวกระทบไหล่นะครับ ยิ้มเข้าไว้ลูกยิ้มเข้าไว้ยิ้มไม่เหมือนกับคุณแม่ลูกนี่ น่ารักครับ นี่คือลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวตะพานหินโดยแท้นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับจะมีรางวัล นะครับ ซื้อพวงมาลัยได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับพวงละยี่สิบบาทนะครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ คืนนี้แฟนชมจ๋าแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ รวมดาวลิเกเด็กชุดนี้นะครับก่อตั้งมาโดยท่านนะครับนายกวิรัตยุ่นแก้วและก็แสงสว่างดาวล้านตลกปอปากควายนะครับ
ก็ได้งบประมาณนะครับจากท่านนายกสมาคมลิเกแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านอาจารย์เด่นชัยอเนกลาภนะครับ
วันนี้ขอบคุณนางเอก ลูกสาวด้วยนะครับนางเอกกวางขาวทำบุญมา สองพัน นะครับ
สาธุขอโมทนานะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับนางเอกกวางขาว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องจากวัดใหม่คำวันนะครับร่วมด้วยช่วยกันอีก สองพัน บาทครับ ขออนุโมทนาครับ
แฟนชมแฟนคลับนะครับของทีมงาน ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ สี่พัน บาท รวมดาวลิเกเด็ก ขอบคุณคุณเจ๊เก๋ปอปากควายด้วยนะครับชมอยู่พี่สมยศนะครับวันนี้ฝากด้วยนะครับฝากลิเกเด็กชุดนี้ด้วยนะครับ
เสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องที่เคารพครับ
เรียนเชิญนักแสดงออกสู่หน้าเวทีเลยนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับทุกชีวิตเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่าน
ของมาเลยลูกของมาเลยเอาจับไมค์เลยนะครับ